สวัสดีครับ
ดีค่ะ ค่ะคำถามคือหยกอยู่กระบี่อะนะคะคำถามที่อยากจะถามคนวันนี้ก็คือหยกอยาก grand opening ตัวเองแต่ว่าพอดีหยกเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมคะการที่แบบ grand ตัวเองเลยเนี่ยมันก็อาจจะมีผลหยกไม่รู้มันจะมีผลยังไงหรือเปล่าแต่ว่าอยากได้ trick หรือว่าความมั่นใจในการที่จะ ให้คนอื่นรู้ว่าเราก็ทำมันนี้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้คนได้มั่นใจที่จะซื้อกับเราค่ะ
อืมฮึ จริงๆ อ่า grand opening เนี่ยผมอยากจะเป็น soft grand opening นะเช่นคุณหยก มา คุยวันนี้อย่างเงี้ย อาจจะแบบ ลงใน Facebook ลง ไอ จี ว่าแบบเนี่ย ทำเล่นๆนะตอนหรือ เอ่อหยกมาทำอีกอาชีพหนึ่งนะหยกเห็นว่าเออประกันมันดีนะก็เลยมาสอบเป็นตัวแทนมาแล้วก็เออจริงๆอ่ะมันก็ดีนะคุยกับเพื่อนหลายคนก็ซื้อกันแล้วก็เลยได้เป็นแชมป์ แล้วก็เลยได้นั่งทานข้าวกับกูรูของธุรกิจประกันชีวิตอะไรเงี้ยอันนี้ผมผม guideline นะแต่ไม่ต้องเขียนแบบนี้นะคือเขียนแบบเนี้ยแล้วก็ค่อยๆปล่อย soft grand อย่างเงี้ยคือ grand แล้วนะแต่ soft ไม่ใช่แบบว่าตอนนี้หยกมาขายประกันชีวิตนะคะมีใครสนใจแบบ <laughs> อันนั้นแบบว่ามันไม่มี art นะฮะเอ่อมันต้องมี art แบบเนี้ยคือค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยหรือพรุ่งนี้สมมติว่าคุณหยกมีเรียนกับผมอะไรเงี้ยก็แบบ ชูหนังสือ วิธีหาประกันชีวิตโอ้ยเคยคิดว่าประกันชีวิตมันเป็นเรื่องยากแบบว่าต้องมีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยพอมาศึกษาคนขายประกันชีวิตจริงโอ้โหเจ้าของธุรกิจอย่างเราเนี่ยยังอึ้งไปเลยว่าคนที่นี่เขาก็คิดแบบเจ้าของธุรกิจตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยปลายบานอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆค่อยๆออกทีละนิดทีละนิดแล้วเวลาเราได้รับรางวัลเราก็โพสต์เวลาเราทำอะไรแล้วเราก็เริ่มแบบเดี๋ยวจะมีคนที่สงสัยเองอ่ะ เธอไปขายประกันเหรอ <laughs> บอกแน่นอน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเธอจะเอาเปล่าล่ะนะเราขายเลยนะคือใครทักมาเนี่ยอย่าไปกลัวเขานะเราต้องโยนเผือกร้อนให้เขานะอย่าปฏิเสธว่าเปล่านะไปทางนี้บอกใช่แล้วเธอซื้อเปล่าล่ะเออคือให้เขาตกใจไปเลยแบบแบบ เธอซื้อเปล่าล่ะ <laughs> ฉันจะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไปเอาให้แกดูนี่มันดีมากเลยนะแกเออ มาลืนว่างเปล่าล่ะกินข้าวกันเดี๋ยวฉันไปคุยให้แกฟัง คือแบบใครทักมานี่คือเราเจาะเลยนะอืม อย่าอายคืออย่าเหนียมนะเพราะว่าเขาจะเทสเราว่าจริงหรือเปล่าไง บอกโอ๊ยพักนี้แกเป็นเอาเยอะนะหยก เออบอกเออฉันก็พอไปศึกษาฉันว่ามันดีอ่ะเออแล้วอะไรอ่ะพอดีฉันก็มาบอกเพื่อนไงเอออย่างเงี้ย ก็มันจะไม่เสียครับแต่ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าพอเริ่มแบบ เห็นเราแล้วแล้วก็แบบไม่คุยเจอหน้าเราเราก็รู้เลยเขามาอะไรเงี้ยเขารู้แหละแต่เขาไม่คุยไม่อะไรเงี้ยเราก็ต้อง สร้างโอกาสให้กับตัวเองในการทำให้เขารู้ว่า ตอนเนี้ยเรามาทำอีกอาชีพหนึ่งนะอะไรเงี้ยเคียงคู่กันไปอืม
ค่ะ ขอบคุณค่ะโค้ช
เป็น soft grand opening <laughs> ก็คือ grand opening นั่นแหละแต่แบบ soft ๆแต่ว่าซึมไปเรื่อย
ได้ค่ะโค้ชขอบคุณค่ะ
ๆครับผมยินดีครับ